สวัสดีค่ะ ช่องเอกกี้ซียูค่ะ
อุ้ยตังตังเปลี่ยนไป
เฮ้ย อ้าว
จอกจอก
ตังตัง อ้าว น้องตังตังมาทำไมเนี่ย <laughs> ดู
ตังใหญ่เหมือนกันเลย
โอ
ตัว้นั้นอยู่กับกัปตันเล็ก
กับตาเล็กตันตัน ตันเอาตังตังมาดิลูก โอ้
ตังนี่นะ
ดื้อแล้ว
ดูดิ
ครับ
ไหนพามาให้ทีดูสิสองตัวนี้
ไอ้ ดูดิดูทำน้อง เขาละจู่โจมน้องก่อนเลยดูเนาะ
อืมอืม อืม อืม
รุ่นน้องทำไมตัวใหญ่กว่ารุ่นพี่เลยเนี่ย
อืม
ได้กินปากมันหอมมากเลยนะ
อืม
หอมนม
อ่ะ
เอาไปคืนเขาก่อนเดี๋ยวเขาบ่นแหละ
หนักนะเนี่ย
ตัวใหญ่มากเลย
อ่ะเกิดอะไรขึ้น จู่โจมกันหนักหน่วงเลยค่ะตอนนี้
ระวังสายไฟ
มาเดี๋ยวไปดูให้
ไฟยังอยู่
เอาได้ไป งัดเลย
ระวังระวัง
อืม
น่าจะออกแล้วนะ
ไอ้อ้วน
โบราณนะ
จะเหนื่อยแท้นอ
ตรงนี้ก่อนก็ได้
โอ้ย โอ้โอ้ อันนี้เลยไหม
เฮ้ยแก
ตัด
เดี๋ยวนี้เหรอ
สวย
มันผุหมดแล้วเนาะ
แล้ว
เออแจ๋ว โอ้ย
สวย
โอ้แสลงเนี่ยมันง่ายดีเนาะ
สวย
ใช่ผมค้อนตีไม่สู้ไม่ได้เลย
งานรื้อไงงานแสลงอ่ะ
งานรื้อ
ระวังสายไฟหลอดไฟข้างบน
สงสัยใหญ่
นี่ไหมเอาฝาฝั่งนี้ไหม
เอาเลยเอาเลยข้างหลังด้วยเอาข้างบนด้วย
แต่ว่าอันดับแรกเราต้อง
เอาเหลือไว้แต่โครงก็ได้
เอาสายไฟออกก่อน
เอาเหลือไว้แต่โครงก็ได้
ไอ้ก็คนลงมาก่อนก็ได้นั่นน่ะ
เดี๋ยวเก็บสายไฟตรงนี้ก่อน
แล้วกิน
อันตัวที่เอาออกแล้วนะแม่เอาขนมาข้างนอกก่อน ถ้าล้มคือเหยียบเลยนะ
ต่อรื้อกัน
ว้าว
แล้วนะสิเดี๋ยวเร็ว
เดี๋ยว
ตอนนี้ก็นะคะไปทางฝั่งข้างหลังแล้วนะคะ
แต่งตังเป็นช่างเหรอ
เอามาลูกเอามาเดี๋ยวโดนตะปูเดี๋ยวโดนทับลูก
ตัดรู้ทุกคนจะเป็นหมดเลยเนาะ ตัดรู้ตัดตัดรู้ ตอน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจเย็น
ใส่เย็น
ร้อน เรื่องขนาดนั้น
ทีนี้เขาจะไปนั่งในผมค่ะ
โอ้
เฮ้ยยังทันใครนี่วะ ไม่มีเนาะ ซ้อมไว้เฉย
ขอโทษค่ะ
ค่อยเลย โอ้โล่งเลย
ดูเย็นเลยทีนี้ โล่งดูเย็นดูไม่อบแล้ว
ลุยด้านหลังต่อ น่าจะต้องใช้ค้อน ไม่ใช้ค้อนดึงดอก ตัวมันจะ เนี่ยอากาศเนาะ หรือร้านนะฮะต่อที่ ด้านข้าง ซ้ายขวา ได้เสร็จแล้วเดี๋ยวด้านหลัง เดี๋ยววันนี้เราจะเอารอบๆนะให้เสร็จเลย
ร้านนี้ก็อยู่กับเรามา ประมาณ3 หรือ 4 ปีนะคะร้านนี้ ตั้งแต่โควิดรอบ2นะคะเปิดมา แล้วตอนนี้ก็ดูแบบไม้แบบมันอยู่จนมันผุกร่อนหมดแล้วนะคะตอนนี้ก็ ขอบคุณนะคะผู้ใหญ่ใจดีที่ท่านได้มองเห็นเนาะแล้วก็ ขอบคุณน้องมาน้องมินนะคะที่ทำให้ หนูได้ร้านใหม่นะคะเพราะว่า ไม่งั้นก็คงจะอีกนานอ่ะก็ต้องได้รื้อได้ซ่อมแบบ ปะหน้ากันไปนานอยู่เหมือนกันนะคะ กว่าจะได้ร้านใหม่นี่ก็ใช้เวลานานเหมือนกัน พอมาเจอแบบนี้แบบถึงรู้ว่าร้านเจ้าของนี่แบบ โอ้ผุเยอะเลย ก็นะคะ เดี๋ยวไปติดตามกันต่อคลิปหน้าเนาะ ส่วนคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ